วันนี้จะพามาดูบริการใหม่ของ MP Clinic ซึ่งคือบริการย้อมปิดผมหงอก โดย MP Hair Color แชมพูปิดผมหงอกที่ไม่มีส่วนผสมของสารเคมี ขั้นตอนแรกเราจะผสมสีย้อมเข้าด้วยกัน ซึ่ง 1 ห่อจะมีสีย้อมมาให้ 2 ซอง ต้องผสมเข้าด้วยกัน และปริมาณที่แนะนำสำหรับผู้หญิงควรจะใช้ 3 ซองขึ้นไป นั้นก็ผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน ย้อมของเราหายห่วงเรื่องกลิ่นฉุนได้เลย เพราะไม่มีส่วนผสมของสารเคมี 0% แอลกอฮอล์ 0% ซัลเฟต 0% แอมโมเนีย และ 0% พาราเบน สามารถปิดผมหงอกได้ใน 15 นาที และนี่คือสภาพผมก่อนที่จะใช้แชมพูปิดผมหงอก จากนั้นเราก็นำสีผมที่ผสมแล้วมาป้ายให้ทั่วๆหนังศีรษะ โดยเริ่มจากปลายผมก่อน แนะนำใช้ตอนผมแห้งเท่านั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า จากนั้นค่อยๆไล่ไปที่โคนผม แนะนำให้นวดทั่วๆ เพื่อให้สีซึมเข้าทุกเส้นผม เมื่อย้อมจนทั่วหนังศีรษะแล้วให้พักทิ้งไว้ 10-15 นาที คำเตือนก่อนทำลูกค้าควรใส่ถุงมือ และหากมีแชมพูเลอะบริเวณใบหูหรือใบหน้าควรเช็ดออกโดยทันที เมื่อครบเวลาที่ต้องการ ให้ใช้น้ำเปล่าล้างให้สะอาด และสามารถสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ที่ MP Clinic หรือช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ